คุณพบเจอตัวเลข สิบเก้า สิบเก้า บ่อยๆ หรือเปล่า สัญญาณนี้นางฟ้าประจำตัว เทวดาผู้พิทักษ์กำลังจะสื่ออะไรกับคุณ มาไขความลับกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่วงเวลาของชั่วโมงและนาทีเท่ากันนะคะ แล้ววันนี้ก็มาถึงชุดตัวเลข สิบเก้า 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 นั้นหมายความว่าอย่างไร ทำไมฉันถึงเห็นมันบ่อย เห็นบ่อยจนรู้สึกสงสัย มันเป็นสัญญาณอะไรนะ ถ้าคุณพบเจอเลข สิบเก้า สิบเก้า เป็นประจำนั้นอยากจะบอกว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องหาจุดมุ่งหมายของชีวิต ลองค้นดูนะคะว่าเป้าหมายหลักของชีวิตคุณนั้น คุณเกิดมาเพื่ออะไร อะไรที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมัน เพื่อที่จะเป็นมัน มันถึงเวลาที่คุณจะต้องค้นหาสิ่งเหล่านั้นแล้วนะคะ คุณอาจได้ใช้ชีวิตที่เต็มที่มากกว่าเดิม เลขเวลาที่ตรงกัน สิบเก้า สิบเก้า ทั้งชั่วโมงและนาทีนั้น เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าตัวคุณนั้น เป็นคนพิเศษมีพลังที่ล้นเหลือ แต่คุณก็ต้อง balance นะคะ จัดการกับพลังงานที่อยู่ในตัวคุณให้เป็นที่เป็นทาง จัดการให้พลังงานนั้นสมดุลกันนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่น คนรอบข้างได้ด้วย energy ที่เต็มเปี่ยมและทรงพลังนะคะ แต่คุณต้องจัดการพลังงานลบๆของคุณออก ทำเอ่อเรื่องของความรู้สึกเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จัดการมัน หมั่นทำสมาธิบ่อยๆ ฟังคลื่นเสียงนะคะ เสริมพลังงานด้านดี พลังงานด้านบวกของคุณ และคุณสมดุลมันได้อย่างดี มีอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้น ได้อย่างงดงามและดีเยี่ยมนะคะ ทำได้ดีมากๆ โดยที่ไม่สูญเสียพลังงานบวกของคุณ คุณสามารถสมดุลพลังงานได้ง่ายๆ ด้วยการทำสมาธิการสวดมนต์นะคะ ทำตามความเชื่อของศาสนาของคุณ คุณจะต้องแบบหมั่นเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองให้เต็ม แล้วคุณจะสามารถที่จะเป็นเหมือนเอ่อคลื่นพลังงานดีๆที่จะส่งต่อให้กับผู้คน เป็นแหล่งจ่ายพลังงานบวกให้กับผู้คนได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะเป็นแหล่งพลังงานให้กับผู้คน เราก็ต้องสมดุลพลังงานที่มันหมุนเวียนอยู่ในตัวเราที่มากมายล้นเหลือเหลือเกินนะคะ ก็อยากจะบอกว่าคนที่เจอเลข สิบเก้า สิบเก้า อยู่เป็นประจำนั้น แปลว่านางฟ้านั้นกำลังส่งข้อความบอกคุณว่า ให้คุณหาเป้าหมายของชีวิตของจิตวิญญาณของคุณให้เจอว่า คุณเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลหรือเปล่าหรือ star seed เนี่ยนะคะ คุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ต้องมาอยู่ในโลกใบนี้ เพราะว่าต้องมาทำอะไรบางอย่างมีภารกิจนะคะ ที่จะช่วยเหลือตัวเองและผู้คนอย่างเงี้ย คนทุกคนเข้ามาในโลกใบนี้ เกิดมาในโลกใบนี้ย่อมมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ เราหมายเลข สิบเก้า สิบเก้า เนี่ยก็สมดุลพลังงานดีๆ เป็นแหล่งพลังงานดีๆ ให้กับผู้คนได้ ให้กับตัวเองได้ แปลว่าคุณเป็นคนที่มีภารกิจบนโลกใบนี้ และคุณช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ทำชีวิตได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม ถ้าพบเจอเลขเนี้ยก็คือแบบนางฟ้าส่งเลยว่าส่งมาให้กับคุณว่าคุณน่ะพร้อมที่จะเป็นพลังงานบวก เป็นสิ่งบวก เป็นแหล่ง แหล่งจ่ายพลังงานดีๆ และช่วยเหลือผู้คนทำสิ่งดีๆ หน้าที่ของชาวแสงของ lightworker ของเมล็ดพันธุ์จากจักรวาลนะคะ ก็เจอแล้วก็เห็นบ่อยๆ ก็อืมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่งดงาม เป็นสิ่งที่คุณนั้นจะต้องส่งต่อ energy ดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้กับผู้คนนะคะ ซึ่งก็อยากจะบอกให้คุณนั้นรู้ไว้ว่าคุณก็คือคนพิเศษคนหนึ่งที่เกิดมาในโลกนี้ในจักรวาลนี้ เพื่อมาทำหน้าที่บางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด และวันนี้กันก็มี affirmation นะคะ ที่เป็นความหมายของเลข สิบเก้า สิบเก้า มาฝากคุณ หากคุณพร้อมแล้วเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการพลังมากมายได้อย่างดีเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยพลังงานบวก สิบเก้า สิบเก้า ฉันจัดการกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรับมือกับปัญหาได้อย่างง่ายดาย สิบเก้า สิบเก้า ฉันทำสมาธิเป็นประจำ สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังชีวิตที่สุขสงบ สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้คน สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังจิตวิญญาณที่ชี้นำชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีนางฟ้าปกป้องเสมอ สิบเก้า สิบเก้า ฉันเป็นคนที่มุ่งมั่นและยอดเยี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ฉันรักชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ฉันส่งความรักให้โลกทุกวัน สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต สิบเก้า สิบเก้า ถึงเวลาค้นหาว่าฉันเป็นใคร สิบเก้า สิบเก้า ฉันมีพลังล้นเหลือ